พี่น้องที่เคารพครับ ขึ้นเพลงมาได้พอดีเลยครับปักใต้บ้านเรา เพราะว่าบังเอิญที่อยู่บนเวทีทั้งสามคนนะ ทั้งผม ทั้งคุณถนอม ทั้งคุณสำราญมาจากนครศรีธรรมราชทั้งสามคนครับ <laughs> เหมาเวทีเลยครับวันนี้ ดูหลานๆลูกๆมาแสดง เอ่อ เรื่อง ซันตาคลอสชุดเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ก็เพิ่งนึกได้ว่า เออเราสู้มาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ คือสู้จนมาถึงคริสต์มาสแล้ว แล้วเหลืออีกอาทิตย์เดียวก็จะถึงปีใหม่แล้ว แต่ผมยังรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านมานี่มันแป๊บเดียวเองครับ ยังรู้สึกว่ามันสั้นๆ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถ้านับวันก็ห้าสิบกว่าวันนี่ เราชนะสะสม ใช่พี่ว่ารัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่นี่ บริหารโดยการไม่เคารพต่อกฎหมายทำลายหลักกฎหมายทำลายหลักนิติรัฐทำลายหลักนิติธรรม รัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภาเองครับ ว่าจะดำรงความเป็นนิติรัฐ คือรัฐบาลที่บริหารประเทศด้วยกฎหมายเป็นใหญ่ แต่ปรากฏว่าเราเตือนรัฐบาลมาตลอดครับ กฎหมายอาญาเขาเขียนครับว่าถ้าไปฆ่าคนตาย มีความผิดติดคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต ถ้าไปวางเพลิงเผาทรัพย์เขา ก็ติดคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต ถ้าไปเผาทรัพย์และปล้นทรัพย์เขาด้วย โทษมันก็ถึงประหารชีวิต และตอนรัฐบาลมาเป็นนายกนะครับ ชวนหัวหน้าฝ่ายค้านด้วยซ้ำไปครับ ไปลงสัตยาบันกัน ชวนภาคเอกชน รณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชัน พูดมาเองทั้งนั้นครับ แต่ถึงเวลาหนึ่ง รัฐบาลมาออกกฎหมายนิรโทษกรรม กฎหมายนิรโทษกรรมมันทำลายหลักความเป็นกฎหมายของประเทศหมดสิ้น มันบอกว่าที่มันไปฆ่าคนตาย มันจะต้องไม่ติดคุก ถ้าเรื่องศาลตัดสินแล้ว ก็ถือว่าคำพิพากษานั้นเป็นหมันใช้บังคับไม่ได้ มันออกกฎหมายใหญ่ถึงขั้นไปล้มล้างคำพิพากษาศาลซึ่งได้ตัดสินไว้แล้ว มันออกกฎหมาย ทำลายจนถึงว่า ถ้าอัยการเตรียมฟ้อง อัยการต้องถอนฟ้องให้มันทันที ถ้าตำรวจกำลังสอบสวนเรื่องปล้นทรัพย์ กรณีที่เขาเผาแล้วเมียผู้นำเสื้อแดงเข้าไปปล้นเอาเครื่องเพชรเข้ามาด้วยนี่ตำรวจต้องจำหน่ายคดีไม่เอาเรื่องเมียผู้นำเสื้อแดง ถ้ามันออกกฎหมายอย่างนี้ได้ครับพี่น้อง วันข้างหน้า ใครอยากมีอำนาจประเทศนี้ ก็ไปซ่องสุมกำลังมา มาปล้นมาฆ่าขู่บังคับรัฐบาลให้ลาออกแล้วตัวเองขึ้นเป็นรัฐบาล เป็นรัฐบาลแล้วออกกฎหมายว่าไอ้ปล้นไอ้ฆ่าทำผิดทุกอย่างไม่ต้องรับโทษแล้ว ถ้าทำอย่างนั้นได้ โรงเรียนกฎหมายคณะนิติศาสตร์ที่มีอยู่ทั่วประเทศเกือบยี่สิบสถาบันยุบได้หมดครับว่าเพราะกฎหมายไม่มีความจำเป็นต่อไปอีกแล้ว และที่สำคัญครับ มันชวนฝ่ายค้านไปลงสัตยาบันจะต่อต้านคอร์รัปชัน ไอ้คนชวนก็ไม่ใช่ใครครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ปูที่ เขาว่ากันไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพี่ชายมัน โดนยึดทรัพย์ไปเพราะทุจริตคอร์รัปชัน สี่หมื่นหกพัน กว่าล้าน ใน สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านที่ถูกยึดทรัพย์ นางสาวยิ่งลักษณ์เอง ไปเป็นพยานให้พี่ชายในศาลพี่ชายมันขนพยานหมดทั้งลูกทั้งเมียทั้งน้องสาวขนกิจการทั้งหมดไปสืบพยานในศาลสืบกันหมดครับทุกคดี นางสาวยิ่งลักษณ์คนนี้ ยังไปโกหกหน้าตาเฉยในศาล ว่าเงินที่อายัดมาทั้งหมดนี่ มีสตังค์ของนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ด้วยเก้าร้อยกว่าล้าน ปรากฏว่าศาลสืบพยานเสร็จหมด ตัดสินคดี ศาลพิพากษาว่าทรัพย์ที่อายัดไว้ หกหมื่น กว่าล้านนั้น ฟังได้ว่าเป็นของทักษิณเองประมาณ สองหมื่น ล้าน สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบระหว่างดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รวมทั้งศาลไม่เชื่อว่าที่นางสาวยิ่งลักษณ์มาเบิกความว่ามีสตังค์ของตัวเองติดอยู่เก้าร้อยล้านศาลถือว่าเป็นคำให้การเท็จทั้งหมดเป็นของทักษิณ ถ้าพูดแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์นี่ไม่มีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะไปให้การเท็จในศาล อัยการควรจะสั่งดำเนินคดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ข้อหาเบิกความเท็จเพื่อจะช่วยพี่ชายและเพื่อยักยอกทรัพย์ออกจากคดีเก้าร้อยกว่าล้าน แต่มันก็หน้าด้านเป็นกันละครับความเป็นนายกกสันอยากจะเป็น เป็นอย่างเดียวไม่พอเอาเสียงข้างมากในสภาออกกฎหมายยกทรัพย์สินที่ศาลยึดคืนให้กับพี่ชายหมดโดยเก็บภาษีจากประชาชน มันบอกว่าไหนๆจะออกกฎหมายแล้ว ก็จะออกให้สุดซอยพี่น้องครับ เราเริ่มต้นจากคำว่าสุดซอย เริ่มต้นจากสามเสนกว่าจะมาถึงราชดำเนินเราเดินมาไกลครับ และเมื่อมาถึงราชดำเนินมันก็กลับคำว่าสุดซอยก็คือถอยทันทีให้วุฒิสมาชิกล้มกฎหมายฉบับนี้ในวุฒิสภา และมันมาบอกกับเราเองนะครับว่าประชาชนชนะแล้วไง คัดค้านกฎหมายเนี่ยกรรมชนะแล้วไง มันล้มในวุฒิสภาเสร็จแล้ว แต่ประชาชนรู้ทันครับ รู้ว่าที่มันล้มกฎหมายในวุฒิสภานั้นมันเพียงแค่พักกฎหมายไว้หกเดือน ถ้าประชาชนกลับบ้าน หลังจากนี้หกเดือนมันก็เอากฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้ได้อีกนิรโทษกรรมได้อีกคืนทรัพย์สินให้ทักษิณได้อีก ประชาชนไม่เชื่อคำตอแหลของนายกยิ่งลักษณ์ในอดีต ประชาชนถึงไม่กลับยืนหยัดต่อสู้ต่อ เราเริ่มชนะตั้งแต่ก้าวแรกครับคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรม หลังจากนั้นไม่นาน ศาลก็มีคำพิพากษาโดยศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าคณะสสในรัฐบาลทั้งหมดรวมทั้งวุฒิสมาชิกบางส่วนและรัฐมนตรีที่เป็นสสทั้งหมดลงมติเรื่องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นการออกกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญต้องมีโทษจำคุก มันเริ่มแพ้เราก้าวที่สองครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามันมีความผิดกรณีออกกฎหมายฉบับที่จะให้วุฒิสมาชิกลงเลือกตั้งซ้ำเป็นครั้งที่สอง ที่มันรีบกันออกครับพี่น้อง เพราะวุฒิสมาชิกชุดนี้ที่มาจากการเลือกตั้ง จะครบวาระในวันที่หนึ่งมีนาคม และถ้ามันไม่แก้กฎหมายให้วุฒิสมาชิก วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็จะต้องกลับบ้านหมดสมัครไม่ได้มันก็สนองบุญคุณให้วุฒิสมาชิกโดยการออกกฎหมายให้สมัครได้อีกในวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึง สุดท้าย มันแพ้คดีในศาลมีคดีติดตัว พวกมันทำอย่างไรครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานรัฐสภานายสมศักดิ์ประธานวุฒิสภานายนิคมทั้งหมดร่วมกับสสเพื่อไทยออกมาแถลงไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มันทำตัวอยู่เหนือศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นประชาชนจึงจับติดว่ามันเป็นรัฐบาลเถื่อนตั้งแต่ปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เราเริ่มชนะอีกแล้วครับพี่น้องครับ จากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ที่อ้างว่ามาสิบห้าล้านเสียงสิบหกล้านเสียงกลายมาเป็นรัฐบาลเถื่อน เราถึงได้ยกระดับการต่อสู้ เพราะพวกมันกระทำตนขัดรัฐธรรมนูญมันคือกบฏตามรัฐธรรมนูญพวกเราทั้งหมดนั่งอยู่ต่อเพื่อปราบกบฏ เรามาไล่จับโจร มาไล่จับกบฏพี่น้องครับ มันก็ฮึดฮัด ส่งคนไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่าลุงกำนันสุเทพพร้อมมวลมหาประชาชนและแกนนำทั้งหมดที่ชุมนุมกันอยู่ที่ราชดำเนิน กระทำตนผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นการชุมนุมกันเพื่อล้มล้างรัฐบาลผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไปยื่นกันสามรายพี่น้องครับ ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทั้งสามคดี วินิจฉัยว่าการชุมนุมที่นำโดยลุงกำนันสุเทพพร้อมมวลมหาประชาชนเป็นการชุมนุมที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว สรุปว่ามวลมหาประชาชนที่นั่งอยู่ที่นี่ มาจัดการกับพวกกบฏต่อรัฐธรรมนูญคือคณะรัฐบาลที่นั่งอยู่เป็นซากขณะนี้ เรามาทำงานใหญ่พี่น้องครับ เรามาจับกบฏ เรามาไล่กบฏ สุดท้ายครับ มันก็ถึงเวลากฎหมายมีไม่เคารพกฎหมาย แต่เวลาจะรังแกประชาชน มันก็หยิบกฎหมายขึ้นมาใช้ ไอ้ธาริตเพ็งดิตชื่อนี้จำไว้ขึ้นใจครับพี่น้อง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ปรากฏว่าหลังจากศาลวินิจฉัยแล้วว่าการชุมนุมของมวลมหาประชาชนเป็นการชุมนุมที่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไอ้บ้านี่ก็ปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลอีก มันออกหมายเรียกทั้งแกนนำทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องเกือบสามสิบคนแจ้งข้อหาว่าเป็นกบฏครับพี่น้อง พี่น้องประชาชนและพวกผมเป็นเจ้าของบ้าน นั่งเผลออยู่แป๊บเดียว ไอ้รัฐบาลกับขี้ข้ามัน เข้าปล้นทรัพย์ในบ้านเรา เรากลับมาเห็นขโมยกำลังเข้าบ้าน ตกใจไม่ได้พกพาอาวุธเอาน้ำสาดใส่ขโมยโจรวิ่งหนี ไอ้รัฐบาลวิ่งหนีเพราะประชาชนมาด้วยมือเปล่าแล้วแค่สาดน้ำใส่ สุดท้ายมันทำยังไงครับไอ้โจรปล้นบ้านหลังนี้ มันไปแจ้งความกับไอ้ธาริตให้มาจับประชาชนที่สาดน้ำใส่มันพี่น้องครับ มีที่ไหน โจรมาแจ้งจับเจ้าของบ้าน มันเป็นกบฏกันหมดแล้ว เสือกมาแจ้งจับประชาชนที่มาจับกบฏว่าเป็นกบฏเสียเองไอ้พวกนี้ฉีกตำรากฎหมายทั้งหมดเพื่อสนองทรราช พี่น้องครับ เราก็ชนะมันอีก เราพิทักษ์กฎหมายเราพิทักษ์รัฐธรรมนูญพวกมันกระทำผิดรัฐธรรมนูญซ้ำซากซ้ำซาก จนหมดความเป็นฐานะรัฐบาลแล้ว วันนี้ขออนุญาตนะครับใครขึ้นมาบนเวทีก็ตามกรุณาอย่าเรียกว่านายกยิ่งลักษณ์อีกต่อไปเพราะมันไม่ใช่นายก อีผู้หญิงคนนี้เป็นหัวหน้ากบฏมาเดือนเต็มๆแล้วครับ มันตายแล้ว วิญญาณออกจากร่างแล้ว ร่อนเล่พเนจรอยู่แล้ว ยังไม่รู้ว่าตายไปแล้วครับจนเดี๋ยวนี้ เป็นนายกแบบไหน กระทำตัวขัดรัฐธรรมนูญตลอด เป็นนายกแบบไหน กลับเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ ไอ้สมชายพี่เขยมันเป็นนายกกลับบ้านได้แต่เข้าทำเนียบไม่ได้ส่วนไอ้ผู้ทั้งทำเนียบทั้งบ้านกลับไม่ได้หมดแล้ว สมชายวงศ์สวัสดิ์ ยังเข้าห้างไปซื้อตู้เย็นฝากเมียน้อยได้ ส่วนยิ่งลักษณ์เที่ยวนี้จะแวะพารากอนซื้อของไปโฟร์ซีซั่นหมดสิทธิ์แล้วครับ ไปพารากอนก็จะเจอนกหวีด เข้าโฟร์ซีซั่นไม่ทันขึ้นชั้นเจ็ดแล้วครับตั้งแต่ล็อบบี้ไฮโซรอเป่านกหวีดไล่มาแล้วที่นั่นครับ เราเรียกร้องให้มันยุบสภา ให้มันลาออก เถียงตลอดครับสภาไม่ผิดอย่างงนอย่างนี้ยุบไม่ได้ยุบไม่ได้เป็นไงครับพี่น้องยุบไปเรียบร้อยแล้วเพราะประชาชน ถามว่า เอ๊ะ มาถึงวันนี้ชนะจนจำไม่ได้ครับว่าชนะไปกี่เรื่อง ชนะจนเต็มไปหมดครับ เหลืออย่างเดียวครับวันนี้ มันประกาศ ว่าจะเลือกตั้งวันที่สองกุมภา แค่พี่น้องจากนี่แวะจากอนุสาวรีย์ชัยไปนอนอยู่ที่สนามกีฬาดินแดงสองคืนมันก็สมัครไม่เรียบร้อยนกเขาบินไปเขย่าซ้ำวันนี้ยังไม่จบครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น บอกเตือนไปยังนักเลือกตั้งที่กระสันอยากสมัครกันทุกคนนะครับ เก็บสตังค์ไว้ให้ดี วันก่อนทิ้งแล้วผมเตือนไปแล้วครับ ผมลาออกจากสสนครศรีธรรมราช และพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ส่งใครลงสมัครแทน ปรากฏว่าพวกกระสันอยากเป็นผู้แทนลงไปสมัครเสียค่าสมัครคนละหมื่นพิมพ์โปสเตอร์หมดไปแสนกว่าสุดท้ายเพื่อนยุบสภาศูนย์ตังเปล่าไปรอบหนึ่งแล้วครับ เที่ยวนี้เตือนไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบพิมพ์ใบปลิวอย่าเพิ่งเริ่มพิมพ์โปสเตอร์เงินน้อยๆเก็บออมไว้ลูกให้หลานกินดีกว่าเดี๋ยวจะหมดซะก่อนเพราะไม่มีเลือกตั้งอยู่แล้วครับ และที่ตลกครับ เราพูดถึงการตั้ง สภาประชาชน พูดว่า ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ยุบสภา แล้วลาออกเสียเถอะจากตำแหน่งนายกรักษาการเพราะคุณเป็นกบฏแล้วเป็นนายกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเหลือแต่ข้าราชการโง่ๆที่ยังไปรับใช้ยังเหลือซากเป็นรัฐบาลอยู่เท่านั้น ข้าราชการจำนวนมากครับ เขาส่ายหน้าแล้ว เห็นตั้งแต่พวกเราเลื่อนไปกระทรวงการคลังครับ ก่อนเข้ากระทรวงการคลังข้าราชการออกมาเป่านกหวีดโบกธงเปิดประตูเชิญเราเข้ากระทรวงการคลังเรียบร้อยครับ กำนันสุเทพนัดชุมนุม สามสี่ ล้านคน คนระดับอธิบดีรองปลัดกระทรวงมาเป็นกาดอารักขากำนันสุเทพกันแล้วครับ เหลือไม่กี่คนแล้วครับ อย่างที่คุณนัทพูดมาสักครู่ครับเหลือไอ้สองหัวล้านที่นั่งขยันแถลงอยู่สองคนแล้วครับ ที่ยังรับใช้อยู่สุดจิตสุดใจ เราบอกให้ลาออกจากรัฐบาลรักษาการ คืนอำนาจมาสู่ประชาชน ตั้งนายกคนที่เหมาะสมขึ้นมาบริหารและประกาศตั้งสภาประชาชนเพื่อทำการปฏิรูปการเมืองเสียก่อนก่อนจะเลือกตั้ง มันก็บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้สภาประชาชนทำไม่ได้ทำไม่ได้ สภาปฏิรูปการเมืองทำไม่ได้ทำไม่ได้ จนถึงวันนี้เช้าพี่น้องครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้ออกมาตอแหลอีกครั้งครับ ตอแหลอีกแล้วครับ ประกาศตั้งสภาปฏิรูป คิดว่าแค่หลอกลวงตอแหลตลบตะแลงแค่นี้แล้วชาวบ้านจะเชื่อมันหรือว่าจะมีสภาปฏิรูปจริงไม่มีครับพี่น้องครับ มันเพียงขโมย คำว่าสภาประชาชนไปจากกำนันสุเทพ แล้วไปบวกกับปฏิรูปซึ่งพวกมันกำลังคิดจะทำและเรื่องปฏิรูปนี้มันได้ทำกันมาหลายคณะกรรมการจนมากมายตำรากองอยู่ทั่วหัวแล้วยังไม่เคยเอาไปใช้แม้แต่กรรมการชุดเดียวครับ เปลี่ยนจากคณะกรรมการปฏิรูป มาเป็นสภาปฏิรูปเนื้อหาสาระเป็นเรื่องเดียวกับคณะกรรมการปฏิรูปไม่มีอะไรเลยครับพี่น้อง ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้ามันตั้งสภาปฏิรูปอย่างที่มันพูดเมื่อเช้าจบ สภาปฏิรูปเร่งทำงานเขียนกันจนจบภายในหนึ่งปี ถามว่าสภาปฏิรูปที่นางสาวยิ่งลักษณ์แถลงเมื่อเช้าเขียนเสร็จแล้วมันต้องส่งไปไหนครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองตามที่มันคิด อนุมัติเสร็จแล้ว มันก็ต้องเอาข้อเสนอจากสภาปฏิรูป ส่งให้กับสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมันคิดจะเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นคนพิจารณาอีกแล้วพี่น้องคิดว่ามันจะผ่านให้หรือครับถ้าพี่น้องกลับบ้านหมด เพราะฉะนั้นคำว่าสภาปฏิรูป ของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่แถลงไปเมื่อเช้า เป็นแค่คำหวาน หลอกคนที่เห็นโลกสวย เป็นแค่คำตอแหล ของผู้หญิงที่ตอแหลและหน้าด้านที่สุดในโลก มาจนถึงวันคริสต์มาส เราชนะมาหมด ทำนางสาวยิ่งลักษณ์น้องทักษิณชินวัตรจากนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลเถื่อนหรือเป็นกบฏไปเรียบร้อย มาถึงวันนี้ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งเคยตอแหลท้าทายคนทั้งประเทศ ไม่มีที่ทำงานไม่มีทำเนียบและร่อนเล่ไม่มีบ้านอยู่นะครับ พรุ่งนี้ นักรบดอกไม้ ก็จะเดินทางไปหาเธออีกครั้งที่บ้านที่เธออยู่ว่าจะกลับบ้านหรือเปล่า ยังเหลืออีกคนครับ ไอ้นี่ก็ปากกล้าขาสั่นทุกที ไอ้คนที่รับใช้สุดจิตสุดใจปากกล้าขาสั่นทุกที ที่ชื่อว่าไอ้ธาริศเพ็งดิตพี่น้องครับ ออกหมายจับทนายนกเขาออกหมายเรียกทนายนกเขา ทนายนกเขาเมื่อวานซืนตามไปถึง ดี เอส ไอ ครับ แบกรูปนายธาริศไปเรียบร้อย ปรากฏว่าปากกล้าธาริศหนีออกจากกรมหาตัวไม่พบครับ คณะคอป ต้องเอารูปถ่ายธาริตติดไว้หน้ากรม แล้วเอารองเท้าคนละขว้างขว้างหน้าพร้อมกับถีบหน้าไอ้ธาริตเรียบร้อย พรุ่งนี้ มันออกหมายเรียกผม และคณะ ให้ไปที่ ดี เอส ไอ เวลาบ่ายสองโมง ไอ้ธาริตออกหมายเรียกครับเวลาบ่ายสองโมง แล้วก็ขู่กำชับมาเรียกร้อยครับว่า พรุ่งนี้ถ้าไม่ไป จะออกหมายจับ ออกหมายจับจับได้แล้วจะคัดค้านการประกันตัวกลัวมันไหมครับพี่น้องไอ้ธาริต รอสักเดี๋ยวครับพี่น้องครับ ผมปรึกษาคุณสาธิตที่โดนหมายพร้อมผมแล้ว ยังเหลือเพื่อนๆอีกสี่ห้าคนรอผมปรึกษาสักชั่วโมง ก่อนกำนันสุเทพจบคืนนี้ได้รู้กันแล้วครับว่าไอ้ธาริตมึงอย่าหนีรอกูอยู่กูจะไปหามึง แน่จริงรอกูอยู่กูจะไปหามึง อย่าหนีแบบพี่พูดต่อไป กูจะสู้กับมึง
โจนทะยาน ไปบนเส้นทาง มุ่งตามความฝัน ยิ่งใหญ่ที่ยกฝันให้กลายเป็นผล